ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้พาท่านผู้ชมมาสำรวจราคาปุ๋ยนะครับ ผมอยู่ร้าน ปุ๋ยนะครับ แห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาสำรวจนะครับ ย้ำว่าราคาปุ๋ยแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ อย่างเช่น ระยะทางในการขนส่งนะครับ หรือว่าในส่วนของการที่ผู้ประกอบการตั้งราคาเพื่อที่จะให้แข่งขันกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านปุ๋ยแห่งนี้นะครับ ว่าเขาขายเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงประมาณปลายเดือนกันยายน 2567 นะครับ เป็นช่วงที่กำลังจะหมดฤดูฝนนะครับ แล้วก็ มาดู แนวโน้มแล้วก็ภาพรวมของปุ๋ยนะครับ มาดูราคามาดูแต่ละสูตรเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปอ้างอิงที่ไหนนะครับ อ้างอิงตรงนี้เลย ตัวแรกนะครับอะโกรเฟตนะครับ ตาหัววัวคันไถนะครับ สูตรเสมอนะครับ 15 15 995 บาทนะครับ กระสอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตรากระต่ายนะครับ ตรากระต่าย ปุ๋ยยูเรียนะครับ 4600 นะครับ 820 บาทนะครับ ถือว่าราคาดีนะครับ ร้านนี้ มาดูตัวนี้วัสดุปรับปรุงดินตาระฆังทองนะครับ 380 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตรามงกุฎนะครับ สูตรเสมอตรามงกุฎ15 15 15 990 บาทนะครับ ต่อกระสอบ ตัวนี้ยูเรียอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรามงกุฎ4000 นะครับ 795 บาทต่อกระสอบนะครับ กระสอบหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ ตาคู่ดินนะครับ ปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับ 770 บาทถูกนะครับ ตัวนี้ 770 บาท แล้วก็ตัวนี้ ตามงกุฎเช่นเดียวกันนะครับ 0060 นะครับ ตัวนี้เร่งหัวนะครับ เร่งหัวเร่งผลนะครับ 815 บาทต่อกระสอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ปุ๋ยเคมีตาอะไรเนี่ยครับ ตารถอีแตนนะครับ 790 บาทนะครับ สูตร 1688 นะครับถือว่าราคาถูกมากนะครับ 1688 แค่ 790 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตรามงกุฎนะครับ ตรามงกุฎ สูตร 1578 นะครับ อยู่ที่ 950 บาทนะครับ 950 บาท แล้วก็ตัวนี้ ยังไม่ติดราคาไม่รู้นะครับ ย้ำว่าราคาแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนก็ inbox มาถามเอาแล้วกันนะครับ จะได้บอกได้ถูก น่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแถวนี้นะครับ เราขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อร้านนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นราคาอ้างอิง นี่คือภาพรวมของปุ๋ยนะครับ ตัวนี้หัววัวคันไถตัวนี้ นี่อะไรครับเนี่ย ตากระต่ายนะครับ15 15 15 สูตรเสมอของกระต่ายนะครับ กระสอบละ1,000นะครับ ถือว่าถูกนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของปุ๋ยนะครับ ซึ่งก็พอจะเห็นแนวทางราคาโดยประมาณของปุ๋ยแต่ละ ยี่ห้อและก็แต่ละสูตรนะครับ ซึ่งสูตรทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมใช้นะครับ เป็นที่นิยมใช้ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ ก็มีตั้งแต่ถูกแล้วก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามส.เกษตรวันหยุดนะครับ มีเรื่องราวดีๆ มาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมอยู่ ตลอดเวลานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ